มุสลิมนั้นรักดุนยา แล้วก็กลัวตาย รังเกียจความตาย เราจึงเห็นหมู่มวลมุสลิมเป็นจำนวนมาก ฝากชีวิตไว้กับเศษของความสุขเล็กๆน้อยๆที่ดุนยานี้ได้หยิบยื่นให้ ลุ่มหลงอยู่กับดุนยาจนหันกลับมาทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการไม่บรรลุความรับผิดชอบในหน้าที่ของการเป็นมุสลิมให้สมบูรณ์ ไม่ละหมาด ไม่บวช ทุกอย่างที่อิสลามห้ามไว้มุสลิมเอามาทำหมด มีเป็นจำนวนมากใช่หรือไม่ล่ะในสังคมของเราขณะนี้ ผมจึงได้ถามตั้งแต่แรกว่ามุสลิมที่เข้มแข็งไม่อ่อนแอเนี่ย เหลือมีดีอยู่กี่คน นี่คือความเป็นจริงซึ่งสะท้อนออกมาจากคำสอนของศาสนาอิสลาม ซึ่งคนที่อ่อนแอทั้งหลาย คนที่ก็ยังคงเกลือกกลั้วอยู่กับความผิดทั้งหลายจะต้องมานั่งคิดแล้ว ว่ามันถูกหรือไม่ ที่เขาจะดำรงตนอยู่ในความผิดด้วยการปฏิบัติตามกิเลสตามอารมณ์อย่างนี้ต่อไป มันคุ้มกันไหม กับความสุขที่ได้มา ว่ามัลฮายาตุดดุนยาอิลลามาตาอุลกุรูดโลกนี้นั้นไม่มีอะไรมาก นอกจากเป็นความสุขที่หลอกลวง สุขแล้วก็หายไปกลายเป็นความทุกข์ ทุกข์ทั้งจิตใจทุกข์ทั้งการที่โดนรุมประณามจากผู้คนในสังคมทุกข์ทั้งการอาซาบที่จะเกิดขึ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วมันคุ้มกับไหมกับความสุขอันหลอกลวงที่เราได้รับชั่วครั้งชั่วคราว ต้องคิดแล้วแหละครับ ผมพูดเพื่อให้คิดโดยตรง ว่าชีวิตของเราดำรงตนอยู่ดีแล้วหรือไม่ สมบูรณ์แล้วหรือไม่มาตรฐานแล้วหรือไม่ ยัง อยากจะบอกว่ายังกันทุกคนเลยแหละครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วย ซึ่งก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ ผมจึงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยในการที่จะทำความดี ไม่ว่าจะในด้านใดๆก็ตาม และทำด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจ ผมคงไม่ต้องบอกในส่วนของรายละเอียดว่าผมทำอะไรไปบ้าง ท่านทั้งหลายก็คงจะทราบเป็นอันดีอยู่แล้ว ต่อสิ่งที่ได้ต่อสู้แล้วก็ได้ทำ เพื่ออิสลามและก็สังคมมุสลิม ตลอดชีวิตของผมเลยทีเดียว ตั้งแต่เดินทางกลับมาจากการศึกษา นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งผมทิ้งเป็นคำถามเอาไว้ เพื่อประกอบการพิจารณาว่า สิ่งที่ผมได้พูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ซึ่งก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่หะดีษนบีได้พูดไง ว่าสภาพของมุสลิมเนี่ยไม่แตกต่างอะไรไปจากขยะไม่แตกต่างอะไรไปจากฟองน้ำ ซึ่งไม่มีความเข้มแข็งมีแต่ความอ่อนแอ ทุกคนนั้นลุ่มหลงกับดุนยา และทุกคนก็กลัวความตาย อยู่เหมือนกับจะยังไม่ตาย ยังคงจมปลักอยู่กับความผิด ทั้งๆที่ความตายนั้นต้องเกิดขึ้นแก่ชีวิตของคนทุกคนอย่างแน่นอน แต่ไม่เคยได้ตระหนักที่จะเตรียมการ เพื่อที่จะได้รับฮุสนุลคอติมะห์ เป็นจำนวนมากนะครับ ที่อยู่แบบนี้ และจะอยู่อย่างนี้ต่อไปถ้าไม่แก้ไขไม่ปรับปรุง ความตกต่ำก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไป